เลี้ยงควายดีบ่ดีแนวใด
ดีแต่ละอย่าง
ก็เออเว้าเว้าดูดีแนวใด
อย่างหนึ่งก็ควายนี่ก็ดีแบบมันได้ขายราคาสูงกว่างัวหั้นนะ
อืมควายนี่ราคาแพงกว่างัว
แพงงัวนี่คันคันราคาน้อยก็สิราคาก็แค่ได้หมื่นอันนี้ก็ได้ห้าหกเจ็ดหมื่น
อ๋อ
สำบาย
ครับออกมาปึ๊บครบปีนี่ก็ได้เห็นเงินสองหมื่นเลย
คันสองตัวออก เห็นเงินเลยสองหมื่นนี่งัวนี่คันตัวน้อยมันได้แค่หมื่นเดียว
ควายนี่ พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะล่ะครับ เลาะถ่าย ควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสิสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้ว ก็ถือว่าช่วยกันอนุรักษ์ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่รุ่นได้เห็นนะพี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้องเข้าไปสอบถาม พี่น้องทางสกลนะครับ ว่าควาย อายุจักปีค่อยค่อยทับหรือค่อยผสมพันธุ์นะพี่น้อง บรรยากาศจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมถามข่าวนั่นชื่อยายหยังคือครับ
ซื้อแม่หนอม
ชื่อแม่หอมเนาะ
ค่ะ
บ้านเฮาบ้านหยังไง
บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กตำบลหยังคือครับ
ดงมะทอง
ตำบลดงมะทองใต้บ่มีใต้บ่
อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกล
ครับที่ตำบลดงมะทองใต้บ่ หรือ
บ่มีมีแต่ทางพุ่น
บ่มี โอ้ช่างเพิ่นอันนี้เป็นตำบลดงดงมะทองเนาะมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงควายพี่น้องเลี้ยงกบพร้อมถ้ามีเวลาถ่ายกบให้พี่น้องเบิ่งไปย่างไปเบิ่งควายยายเฮายายเลี้ยงควายมาโดนบ่ยาย
ห่วยได้ห้าปีหกปีแล้วเด้
บ่คิดจั่งใดค่อยมาเลี้ยงควาย
โอ้ยว่ามันบ่มีหยังนี่ล่ะบ่มีแนวสิเฮ็ดก็หาแนวมาเฮ็ด
อืมคนดูคนมันเนาะไทยสกลเนาะ
ก็ พอไปเฮ็ดไปแหน่พอได้ใช้ไปนี่ล่ะ มันบ่มีแนวเฮ็ดเด้
โอ้ห้าปีมานี่ขายได้คิดเป็นเงินได้หลายบาทหรือบ่ยายขายไปจักตัวแล้ว
ก็ ได้ขายตัวเดียว
โอ้ตั้งแต่ห้าปีมานี่ขายห้าตัวโอ้ยได้ขายตัวเดียว
ขายตัว ขายตัวเดียวจ้ะ
ได้เงินหน่อยเงินหลายเลย
ได้เงินสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นเจ็ดบ่
โอ้สามหมื่นกว่า
จ้ะ
ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะขายไป
ตัวแม่
โอ้ตัวเมียขายไปมีลูกบ่ล่ะสามหมื่นเจ็ดเนี่ย
บ้านนี้มันมันมีลูกเด้
มันมีลูก
มีลูกแล้วบ้านนี้ก็
โอ้มันมีท้องเป็นแม่ม่าน
เป็นแม่ม่านเอาขายให้ลุงตัว
อืม ขายไปเลี้ยง
เอาไปให้ลุงเลี้ยง
อ๋อเพิ่นขายแม่ม่านได้สามหมื่นเจ็ดจักปีละยายขายมานั่น
ห้วยได้ขายได้ปีกายเนี่ย
โอ้ขายแต่ปีกายเลี้ยงห้าปีได้ขายเที่ยนึง
จ้า
ไปสามหมื่นเจ็ดอันตัวนี้ควายยายบ่นี่
จ้า อันกล้วยหลาน
ตัวนี้ล้านบ่นี่นะ
กล้วยหลาน
อันบ่มีท้องบ่ยายนี่
มีทองไปแล้วสามตัวนี่
หนึ่ง
มี
ตัวผู้ตัวใดสัตว์ตัวผู้ตัวผู้บ่
ตัวผู้มีควายน้อยสองตัว
โอ้เอาเอาเฮาทางไหนมาทับสัตว์
ตัวผู้ เอาควายลุงมาทับเอามาเลี้ยงได้นี่แล้วมันก็มีควายเถือกเอาลุงเอาของลุงมาทับ
จะไปย่างไปเบิ่งควายเฮานำ บ้านเฮาเลี้ยงได้ยายอยู่จั่งซี้บ้านเฮานี่ หน้าฝนหน้าแล้งเฮาเลี้ยงได้อยู่ติ
เลี้ยงรถหน้าเจ้าของนี่แหละ
เลี้ยงอยู่แถวนี้บ่ครับนี่
เลี้ยวแล้วแถหน้าเจ้าของไปนี่
โอ้มันเป็นดอนบ่หรือเป็นแนวใด
ไปลงไปฮอดพูนสงคราม จงไว้
โอ้ยายบ่เฮ็ดนาเลย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดทงนี่กับไว้หันทงนั่นเอาไว้ที่เลี้ยงควาย
โอ้เฮ็ดทงหนึ่งทงหนึ่งก็ไว้สิเลี้ยงควาย
เอาไว้ให้หลานของหลานควายอันนี้หน้าหน้าหลาน
โอ้ครับครับไปย่างไปยายเฮา
ก็เลยเลี้ยง
ครับ ตัวนั้นของผู้ใดซั่นเล็บหญ้าอยู่ยายตัวนั้น
ตัวนี้
ของยายบ่
ตัวตัวแม่นี่บ่
ครับ
ของแม่นี่แหละ
บ่
ตัวแม่นางน้อยนี่ก็ของแม่นี่ตัวนั้น
ตัวนั้นก็แม่นบ่
ตัวนั้นของหลานนะ
เอาตัวนั้นของหลาน
จ้า
ตัวผู้ใดสองตัวสามตัวนี้นะ
สองสองตัวนี่ของแม่สามสี่ตัวนี่ของแม่เบิด
อืม ลักษณะควายสิเป็นควาย สายพันธุ์ใดนี่ฮึ
เจ้าจัก
โอ้เดี๋ยวๆๆๆๆๆ
จากตื่นแน่มันสิกินคน
อ๋อ
เจ้าของไข่อยู่
บ่ โอ้โหควายตื่นพี่น้อง
<laughs>
ใกล้ๆอีกได้อยู่แม่นบ่ยับไปอีกได้อยู่บ่กล้าบ่ซนคนบ่ยาย
มันถือกินคนมันก็เปิดใส่ซื่อนี่ล่ะ
โอ้ตัวนี้งามเด้นี่เนาะตัวนี้พ่อได้ยายฮู้บ่นี่
กับพ่อคนอยู่กับบ้านอันควายอันพ่อใหญ่อันจี้ผู้คนมานี่ล่ะ
อืมควายแม่ใหญ่ไหม
เอออันนี้ก็แม่นเบิด
เพิ่นมีพ่อพันธุ์แม่นบ่อยู่หั่น
ตะกี้เพิ่นมีพ่อพันธุ์แบบอันเพิ่นขายพ่อพันธุ์มัน
ครับอืมตัวนี้ก็งามเลยเนาะบ่แม่นได้ปีกว่าแล้วบ่ยาย
ตัวนี้ปีหนึ่งปีกว่านี่ล่ะ
ครับ
ว่าว่าประมาณ ห้าหกเดือนนี่ล่ะ
ตัวแม่แม่เพิ่นก็ตัวนี้แม่นบ่ยาย
นี่นี่แม่มัน
สูงร้อย ร้อยสี่สิบได้นะยายเนาะเคยวัดจักเที่ยบ่
สิบ่ได้อยู่บ่บ่เคยวัดจักเที่ยเด้แต่เลี้ยงควายมาก็ได้
บ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆสูงๆควายยายเนาะ นั่นเนาะแนมเบิ่งแล้วเนาะ
ควายซุมนี่มันนี่
ตอนซื้อมาห้าปีที่แล้วน้อยหลายปานใดล่ะยาย
อันสองหมื่นเก้าตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นมีลูกบ่หรือว่ามาแต่เพียวๆเลย
มาเพียวๆจ้ะแมวนาง
ตัวแม่นางบ่ แม่นางบ่มีลูก
บ่มีลูกนี่เด้ลูกสาวมันผู้ลูกกกมัน
สองหมื่นเก้าแล้วก็มาได้ตัวนี้แม่นบ่ยาย
จ้ะนี่น้องมันอีก
โอ้งามซั่นล่ะเนาะบ้านกับน้องเพิ่นนี่ข้างๆกันนี่
เออน้องมันก็ข้างกันมาอีก
แล้วก็มีท้องอีก
มีทองเบิดสามตัวเดียวนี้
โอ้ตัวนี้กับแม่นางนี่มีท้องคือกันบ่
ตัวนี้บ้านในเสื่องแต่ว่าตัวนี้เสื่องแล้ว
โอ้ ตัวนี้เสื่องแล้ว
จ้ะ
ตัวนี้แม่แรกบ่หรือหรือ
แม่แรก
อันลูกลูกแรกหรือลูกที่สอง
ลูกแรก
อันนี้ลูกตัวใดซั่นนี่
ที่บ้านแม่มันแม่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ ตัวที่เราถ่ายทีแรกอะเนาะโอ้เพิ่นก็มีท้องอยู่แม่นางแต่มีท้องบ่แม่นได้สามปีแล้วบ่ยายเพิ่นนี่
ค่ะ อืม ตัวนี้
อือนี่กำลังขึ้น
ประ มาณสามปีสี่ปีนี่แล้วมันจะมีลูก
อืมแต่มีลูกแล้วตอนนี้เนาะ
มีลูกสี่ปีสิมีลูกเด้
สามปีย่างเข้าปีที่สี่
สามปีสิบ่อีนี่ปีที่สี่จึงสิได้ลูกมัน
ควายนั่นบ่ครับ
กล้วยนะ
โอ้
สามปีสิเสื่องนี่ซื้อ
โอ้สามปีเต็มนี่มันจะทับ
ทับไว้ซื้อ
บาดพอฮอดสี่ปีเพิ่นสิมีลูกบัด
มันจะมีลูกผลสี่ปีผลแล้วมันจะได้ปีหน้าก็ได้ลูกแล้ว
อ๋ ตัวนี้ก็สิคลอดแล้วนี่เนาะตัวนี้ได้จัก
สิคลอดแล้ว
เดือนนี้สิได้จักเดือนแล้วยาย
ประมาณ สามสี่เดือนห้าเดือนนี่ล่ะตัวนี้เซิงก่อนหมู่อยู่
อืม
มันเป็นแม่นาง
โอ้งามสูงงาม ตัวนั้นงามคักตัวนั้นเนาะแม่นางน้อยน่ะเนาะยังงามคักเนาะ
จ้ะแม่นางน้อยมันได้ปีกว่า
เนาะปีกว่าเนาะผมว่าสูงร้อยสามสิบบวกพู้นแหล้วนั่นเนาะ
น้องมัน นี่ล่ะแม่มัน
ครับแม่เพิ่นก็สูงมีแต่ร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยผมว่า
เอามาเลี้ยงกัน โอ้ยแต่เป็นสาวน้อยๆส่ำนี้ละเอามาเลี้ยงซื้อมาทีแรกก็ได้
บ่ยังบ่ทันพอปีบ่แม่นี่ตอนซื้อมานี่ยังบ่ทันพอปีแม่นบ่
พออยู่แต่ว่าเอามาทีแรกพอปีแล้วรุ่นนี้ล่ะ
อืม
ประมาณสามปีสี่ปีนี่ล่ะมันได้เซิง
อืม อืม
มาอยู่นำแม่จั่งได้เซิงเอามาเซิงมาทับเอา
ครับ มันสิเป็นควายคล้ายๆควายปากกะแยงเนาะแนมเบิ่งเนาะ
ควายปลาก็แยงอยู่แต่ว่าคันแยงแยงบ่คือกันกับของพ่อใหญ่กี้เดะ
บ่
แยงคนละพันธุ์
โอ้ข้อ
ของพ่อใหญ่กี้มันสิเป็นคนละพันธุ์ตั่ว
ข้อมันข้องูสิงเนาะยายเนาะ
ข้อมันนั่น
เนาะแม่นบ่แต่มันก็งามอยู่เดะล่ะ
งามคนละแบบ
เออผู้ใดมักสายนี้เนาะผู้ใด
มักคนละสายจ้ะ
ครับผู้ใดมักสายคอปากกะแยงเบิ่งมันก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะคือคือสาวสกลกับสาวอุดรจั่งซี้เนาะยายเนาะ
โอ้มันก็แซ่หลายโตเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทางก็มีคอก คอกของลุงก็มี
อันนั้นก็ควายคือกันบ่ฟังนะ
ควายแต่ว่าเลาเอาไปสงคราม
อืม
เทิงวัวเทิงควาย
ไปใกล้กว่านี้ได้อีกบ่ยายนี่ยามเบิ่งทางนี้
ย้านมันตื่นแหล้ว
โอ้บ่มีตัวสิปล่อยตัวสิหยังบ่
อือ บ่
ตัวนี้ก็สิบ่ปล่อยบ่ตัวแม่นแม่
แม่แขนกะลง
แม่น
บ่ทันได้อยากปล่อย
บ่คันคันแม่นปล่อยมันสิหลายเลยนี่ส่ำนี้ส่ำ
ตอนนี้เขาให้แล้วสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดแล้ว
บ่โอ้นี่ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดบ่
ตัวตัวนี้ ตัว
ตัวหันหันข้างใส่เรานี่เนาะ
หางข้างแขนกะลงนี่
แก่นกระโดงนี่เนาะก็สูงได้ยายเนาะ
มันมันก็ได้ปีกว่าหนึ่ง
ครับสูงเนาะควายเทิงคนบ้านเราเนาะ
มันบ่ทันได้ อั่น สามสามปีสี่ปีมันสิใหญ่ส่ำกันกับเอื้อยมัน
อือนั่นเอื้อยเพิ่นเนาะ
ลูกแม่นี่
ครับ
ลูกแม่ใหญ่ใหญ่นี่
อืม
แม่นเบิดล่ะทั้งลูกทั้งหลานอยู่นี่
บ่
ตัวหนึ่งก็ขาย คนละเผ่าพันธุ์ซุมนั้น
ครับ
ขายออกแล้วเผ่าพันธุ์นั่น
มันมีหลายหลายสายเนาะควายก็เลยเนาะ
พันธุ์เตี้ยพันธุ์ต่ำ
มันอ้างใหญ่บ่พันพันต่ำ
เตี้ยต่ำ
เตี้ย เตี้ยต่ำแต่ของเรานี่สูง
ตัวนี้ซุมนี้เอามาพัดใหม่สูงตัวนี้
สูงคักเนาะยายเนาะนี่
สูง
ตัวนี้สูงครับผมว่าร้อยสี่สิบบวกแล้วนี่แนมเบิ่งสายตา
ว่ากะว่ามันได้จักสามปีสี่ปีจั่งว่าสิขาย
ยายต้องรออีกสามสี่ปีพู้นบ่
สามปีพู้นล่ะ
ขายหมดแล้วซื้อใหม่บ่แม่
ว่าสิขายแล้วสิซื้อวัวมาเลี้ยง
บัดเอางัว
สิเอาวัวว่าซั้น
โอ้ควายนี่เบื่อแล้ว
มันมันลำบากไปสงคราม
ลำ โอ้มันต้องเล่นน้ำบ่ยาย
ไปน้ำพู้นสงครามไปก็มีหมู่หลายคนอยู่ดอกสามสี่คนพู้นล่ะ
ครับ
ประมาณ
ครับแล้วสิเปลี่ยนควายไปเลี้ยงงัว
เลี้ยงวัว วัวก็สิปลูกหญ้า
โอ้แถวนี้ล่ะที่ยาย
ทางนี้ก็ปลูกมีแต่งัวแล้วเลาะอ้อมแอ้มเนี่ย
อืมคนคนเลี้ยงงัวหลายเด้เนาะยายเนาะ
หลายเขาเจ้าไว้นำบ้านนำนำนาตั่ว
มันบ่ต้องลงลงลงทุ่งลงท่า
เขาเจ้าล้อมแล้วก็เอาเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินสำบาย
แม่นบ่ยายเลี้ยงงัวนี่มันบ่ได้ลงทุ่งลงท่าคือควาย
สำบาย เออ
ควายนี่ต้องลงน้ำ
ลงอันนี้คันบ่ลงก็บ่ได้เด้อก็ต้องมีสาเจ้าของ
โอ
มีสาสานี่ก็บกมันมีแต่สานี่กับสานี่กับสาใต้
้ ครับครับเว้า
แล้วก็ลงสงคราม
เว้าง่ายๆว่าเลี้ยงควายนี่มันต้องมีอั่น
มีน้ำ
มีน้ำให้เพิ่น
มีน้ำให้กิน
มีน้ำมีน้ำเล่นเว้าง่ายๆ
น้ำเล่นน้ำสะอาดพร้อมเด้
เออ
สงคราม
ครับถ้าบ่มีก็ก็มาเลี้ยงงัวซะ
เลี้ยงงัวสำบาย
เราต้องเบิ่งพื้นที่ให้พี่น้องเอ้ยผู้ใดสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มักก็ส่วนมักแต่ว่าเราก็เบิ่งพื้นที่เราเนาะถ้าบ่เหมาะเราก็
ก็ไปบ่ได้
บ่เหมาะเลี้ยงควายเราก็มาเลี้ยงงัวเอา
ถ้าเลี้ยงงัวนี่มันก็สิไปได้เลี้ยงควายนี่มันสิแคบไปหน้าจักหน่อยลูกหลานมาปลูกไม้ยูคาปลูกนั่นปลูกนี่ก็สิลำบาก
อืม ครับอืมเอาไอ้สุดท้ายมีหยังสิบอกพี่น้องเพิ่นเบิ่ง YouTube เนี่ยยาย
จ้ะ
ทั่วโลกนี่มีหยังสิบอกกับเพิ่นเว้าให้เพิ่นฟังแหน่ว่าเลี้ยงควายดีบ่ดีแนวใด
ดีแต่ละอย่าง
ก็เออเว้าเว้าดูดีแนวใด
อย่างหนึ่งก็ ควายนี่ก็ดีแบบ มันได้ขายราคาสูงกว่างัวหั้นนะ
อืมควายนี่ราคาแพงกว่างัว
แพงงัวนี่คันคันราคาน้อยก็สิราคาก็แค่ได้หมื่นอันนี้ก็ได้ห้าหกเจ็ดหมื่น
อ๋อ
สำบาย
ครับออกมาปึ๊บครบปีนี่ก็ได้เห็นเงินสองหมื่นแล้วเด้
คันสองตัวออก สิเห็นเงินเลยสองหมื่นนี่งัวนี่คันตัวน้อยมันได้แค่หมื่นเดียว
ควายนี่ <laughs> เออแต่ว่าควายนี่ยากกว่า
งัวน่ะ ควายนี่ยากปานใดก็ยังสู้ยังได้ราคาดีกว่างัว
อ๋ออันการเลี้ยงมันเนี่ยเป็นจั่งใดงัวกับควายอันใดเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ก็ ควายเลี้ยงง่ายอย่างหนึ่งก็ต้องมีน้ำให้มันอาบ
ครับ
ต้องมีหญ้าให้มันอยู่หม้องมันอยู่มันกิน
ครับ
ก็สำบาย
ครับ
งัวนี่บัด ลำบากอย่างหนึ่งคันคันบ่มีหญ้าก็ได้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน
ครับ
ก็สำบายอย่างหนึ่ง
อื
สำบายคนละแบบอันนี้ผัดได้ย่างคนก็สิได้ออกกำลังกายแหน่จักหน่อย
ม <laughs> เอาเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับพี่น้องผมกับยายยังก็บอกพี่น้องคนใหม่เนี่ย
แม่น้อมบุตรราช <laughs> จ้า
นะครับแม่น้อม เอาลาพระจากพี่น้องไปกันเด้อครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับแม่น้อมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า